เราจะชี้วัดได้ยังไงทราบได้ยังไงว่าปริมาณปุ๋ยที่เราใส่ส่วนมากก็จะเป็น1กำมือ2กำมือนั้น ใส่แล้วต้นเราแข็งแรงสมบูรณ์เพียงพอกับความต้องการของพืช นะครับ เพราะว่า ไม่รู้จะสังเกตตรงไหนนะครับขอให้ครูม่อนตอบด้วย โดยตัวชี้วัดง่ายๆที่เราสามารถ สังเกตได้ ด้วยตาของเราเอง นะครับ นั่นก็คือต้นทุเรียนเหล่านี้ เวลาที่มันเจริญเติบโตได้อาหารเพียงพอหรือไม่ให้สังเกตตรงหนึ่งนะครับความสูง นะครับ คนส่วนมากก็สังเกตแต่ความสูงอย่างเดียวนะครับอย่างกับตรงที่เห็นอย่างนี้ ครูม่อนก็ใช้ท่อประปาปักเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือก่อนปลูกนั้นมีความสูงประมาณท่อประปาหลังจากปลูกไปได้4 เดือนก็จะมีความสูงประมาณนี้มันสูงอย่างเดียวนะครับแต่อย่างอื่นก็ต้องดูด้วยนะครับอันที่สองที่ครูม่อนอยากจะบอกและแนะนำก็คือ ดูตรงบริเวณโคนต้นครับ ดูบริเวณโคนต้นถ้าหากว่าคนเราเจริญเติบโตพืชก็มีการเจริญเติบโตเหมือนกันนั่นก็คือตัวเราก็จะมีความสูงความใหญ่เจริญทางด้านสูงและก็ด้านข้างนะครับตรงนี้จะเห็นรอยแตกเห็นไหมครับ ตรงนี้เห็นรอยแตกเป็นแผลขึ้นยาวขึ้นไหมครับในลักษณะนี้ ตรงบริเวณ การแตกของผิวบริเวณใต้โคนนี้ ก็ชี้ให้เห็นว่าพืชมันมีการขยายตัวออกด้านข้าง นะครับ และเสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าเราไล่ขึ้นไปข้างบน ผิวแตกอย่างนี้แสดงให้เราทราบว่ามันมีการขยายตัวออกทางด้านข้างนะครับนั่นก็คือการเจริญทางความสูงแล้วก็ด้านข้างออกไปในลักษณะนี้ก็คือการเจริญเติบโต เสร็จเรียบร้อยแล้วในส่วนนี้ก็คือ ใบก็จะมีจำนวนดกใบดกนะครับก็คือใบหนาขึ้นใบใหญ่ขึ้นใบยาวขึ้นนะครับซึ่งท่านผู้ชมส่วนมากก็ทราบโดยทั่วไปแล้วอีกจุดหนึ่งซึ่งมักจะไม่มีใครบอกหรือกล่าวถึงก็คือ ตรงบริเวณโคนกิ่งครับท่านผู้ชมเห็นไหมครับ บริเวณโคนกิ่งนี้จะต้องอวบ เพราะว่ากิ่งนี้มันจะมีความสำคัญในอนาคตนั่นก็คือกิ่งนั้นจะต้องมีความแข็งแรงสมบูรณ์เหมาะสำหรับที่จะรองรับน้ำหนักผล ซึ่งหนักหลายกิโลในอนาคตตรงโคนกิ่งตรงนี้จะต้องมีความอวบใหญ่ นะครับ บางคนก็เรียกว่าภู นะครับต้องอวบใหญ่ ทีนี้เราจะเทียบได้ยังไงว่าเจริญเติบโตดีหรือไม่ดี ครูม่อนก็ขอให้เปรียบเทียบกับ กิ่งที่อยู่ด้านล่าง ทำไมต้องเปรียบเทียบกับกิ่งด้านล่างเหตุผลกิ่งด้านล่างก็เพราะว่ามันเป็นกิ่งเดิมที่ติดมากับ ต้นที่เราเคยซื้อตั้งแต่เราซื้อมาปลูกเพราะฉะนั้นกิ่งมันก็จะมีลักษณะแก่ๆลักษณะนี้นะครับเห็นไหมครับ ลักษณะนี้แต่หลังจากที่ ท่านซื้อมาปลูกแล้วบำรุงแล้ว กิ่งด้านล่างกับกิ่งด้านบนก็แตกต่างกันผิดหูผิดตา ลักษณะอีกอย่างหนึ่งที่อาจจะบอกว่ามันเจริญเติบโตนะครับอันนี้จะเป็นสิ่งสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นั่นก็คือเวลาที่มียอดใหม่เกิดขึ้น ไม่ว่ายอดข้าง หรือปลายยอดก็ดี ครับ มันจะต้องมียอดยาว ยอดพุ่งยาวนะครับจะมียอดพุ่งยาวออกมาในลักษณะนี้ นะครับ ก็แสดงว่าอาหารที่เราให้ไปนั้นมันมีความ สมดุลกับความอยากของมัน กับการที่มันจะต้องไปพัฒนาร่างกายของพืชในช่วงวัยเจริญเติบโตเหมือนกับเด็กนะครับอาจจะเดิมอาจจะกินข้าววันละ1จานพอช่วงในการเจริญเติบโตช่วงป.5 ป.6 อาจจะกิน3จาน4จานอย่างนี้เป็นต้นช่วงวัยกระเพาะรั่วนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่า มันจะต้องมียอดยาว นะครับ ยอดถ้ายอดสั้นๆก็แสดงว่ายังไม่เจริญเติบโตเท่าไหร่แต่ถ้ายอดพุ่งยาวโอเคแสดงว่าอาหารน้ำฮอร์โมนที่เราจัดให้นั้นสมบูรณ์เพียงพอกับความต้องการของพืชพืชจึงตอบสนองออกมาแต่ทั้งนี้เราจะต้องดู รอบ นะครับรอบใบของมันด้วยนะครับพอถึงเจริญช่วงหนึ่งพอมันแตกเป็นใบแก่จัดแล้วมันก็หยุดชะงักนะครับช่วงหนึ่งจากนั้นเราก็บำรุงต่อไปมันก็จะแตกจะพุ่งเข้าวงจรรอบใหม่อย่างนี้ตลอดไปนะครับ เสร็จแล้วอีก ประการหนึ่งที่ จะลืมไม่ได้นั่นก็คือ ตัวผมเองนั้นก่อนปลูกนั้นได้เด็ดยอดหรือตัดยอดนะครับผู้ชมสังเกตนะครับมันจะมีปมของมันอยู่ปมที่เกิดจากการตัดยอด หลังจากปลูกไปเรียบร้อยแล้ว ตรงนี้มันก็เจริญเติบโตยาวขึ้นไป ยาวขึ้นไป นะครับ จากจุดเดิมที่เคยเด็ดเห็นไหมครับเห็นชัดเจนไหมครับ นะ เพราะนี้ก็เป็นตัวชี้วัดได้นะครับว่า รู้ได้อย่างไรว่า อาหารหรือปุ๋ยที่เราใส่นั้นมีปริมาณเพียงพอ ถูกต้องตามความต้องการของพืชนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ดูการตอบสนองที่พืชแสดงออกมาการตอบสนองของพืชนั้นที่เราเห็นนี้มันตอบสนองออกมาให้เห็นแต่ทางตาก็คือทางใบเท่านั้นในทำนองเดียวกันสิ่งที่เรามองไม่เห็นก็คือตรงบริเวณรากนั่นเองเพราะฉะนั้นการเจริญเติบโตยอดไปถึงไหนรากก็ไปถึงนั่นนะครับท่านผู้รู้เขากล่าวไว้อย่างนั้นนะครับท่านก็ลองไป แล้วท่านก็ลองนำหลักเกณฑ์นี้ไปใช้ดูนะครับว่ามันจะเป็นลักษณะอย่างไรแต่อีกหนึ่งอย่างนะครับ นั่นก็คือ มันจะมีแตก กิ่งใหม่ๆแตกกิ่งข้าง นะครับ แตกกิ่งข้างอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นการเจริญเติบโตด้วยเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นการตอบสนองปุ๋ยเช่นเดียวกันนะครับ มีหลายอย่างเหลือเกินนะครับคงไม่เวียนหัวไปก่อนนะครับ